ที่บ้านม่วงคำ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมีของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษา กลุ่มชมรมต่างๆ ซึ่งนายอินทุนจันกิจผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านม่วงคำ และนางณัฐจันทร์ชัยราช ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำ และนายสุรินทร์เขื่อนขันธ์ นักพัฒนาการท่องเที่ยวชำนาญการอบต.โป่งแยง นำนายอลงกรณ์ดีน้อยนายกอบต.สันกลาง ตำบลสันกลาง อำเภอพานจังหวัดเชียงราย พร้อมกับคณะเข้าศึกษาดูงาน ตามโครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน คณะผู้บริหาร พนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้าง สู่การปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ผู้นำชุมชน คณะผู้บริหาร พนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้าง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยนางณัฐจันทร์ชัยราชประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบอินทรีย์และหมู่บ้านปลอดขยะ Zero Waste ได้ร่วมกับชาวบ้านจัดให้บริการรถนำเที่ยวในพื้นที่ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เหมาคันละ หกร้อย บาท ซึ่งกิจกรรมของชุมชนมีหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส หรือจะนอนพักค้างแรม มีโฮมสเตย์ของกลุ่มวิสาหกิจรองรับ พร้อมกล่าวว่าตลอดทั้งเดือนนี้ยาวไปจนถึงปลายปี มีกลุ่มคณะที่ติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานจากทุกภาค ให้ความสนใจในการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก เพราะว่าปัจจุบันความนิยมรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมีมากขึ้น ที่สวนขายส่งในราคาถูก และมีลูกค้ามารับซื้อถึงที่บ้าน ส่วนที่โป่งแยงฟาร์ม ศูนย์เรียนรู้วนเกษตร แปลงเกษตรอินทรีย์ดูการสาธิต และการใช้ประโยชน์ทุกส่วนจากแมคคาเดเมีย ที่นำผลผลิตจากแมคคาเดเมียนำมาผลิตเป็นปุ๋ยหมัก ส่วนกะลาแมคคาเดเมียสีน้ำตาล นำไปเผาเป็นถ่าน charcoal สำหรับดูดกลิ่น และยังนำไปบดเป็นผงละเอียดทำสบู่ charcoal สำหรับโป่งแยงฟาร์มเป็นฟาร์มออร์แกนิก ที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่ ที่เดิมปลูกข้าวไร่ เผือกมันตามฤดูกาล เปลี่ยนมาปลูกแบบวนเกษตร โดยมีไม้ยืนต้นหลักก็คือแมคคาเดเมีย ที่เน้นเรื่องของ Zero Waste มีการร่วมจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำ มีสมาชิก สิบห้า ครัวเรือน เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชน มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาศึกษาดูงาน ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ อีกทั้งยังทำให้สร้างรายได้เสริมเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน
ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมฟาร์ม สวนผักไฮโดรโปนิกมีผักสลัดที่หลากหลายมีการปลูก แบบอินทรีย์ในบางส่วน จากนั้นเนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวที่โป่งแยงฟาร์มค่ะซึ่งเป็นฟาร์มอินทรีย์ รับรองโดย เอส ดี จี พี จี เอส นะคะก็จะเน้นพืชหลักคือแมคคาเดเมียค่ะ โดยที่เราจะใช้ประโยชน์จากแมคคาเดเมียให้ได้ประโยชน์สูงสุด มีขยะน้อยที่สุด หรือช่วงนี้ค่ะจะมีเทรนด์ Zero Waste เราจะนำ ใบ ใบแมคคาเดเมียกะลาไปทำปุ๋ย กะลาสีน้ำตาลเราเอาไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่น ทำเป็นผงละเอียดทำเป็นสบู่ charcoal ส่วนเมล็ดแมคคาเดเมียเราก็เอามาทานนะคะ นอกจากว่าเศษเล็กๆเนี่ยเราเอาไปทำคุกกี้ ซึ่งจะใช้ประโยชน์ทุกส่วนของแมคคาเดเมีย นอกจากนั้นในฟาร์มก็จะมีการปลูกพืชที่ผสมผสาน เน้นแนววนเกษตร เพิ่มพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน มีการจัดการในเรื่องขยะค่ะ
ตอนนี้ของเราในกรุ๊ปปีนี้นะกรุ๊ปใหญ่ๆนี่จะมาอยู่ประมาณห้ากรุ๊ปครับกรุ๊ปจากสุพรรณบุรีจากชุมพรเนาะ
อืม อืม
ประมาณห้ากรุ๊ปกรุ๊ปละร้อยห้าสิบคนนะครับอันนี้เป็นกรุ๊ปที่ที่หกละ
ครับ ครับ
ของอ่าอบตสันกลางจากอำเภอพานเชียงรายเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือชัดแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลยชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลยไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมดที่ไหนมีเน็ตดูได้เลยอย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ